สวัสดีครับ พบกับเรา Kill the Time Project ครับ
คุยกันฆ่าเวลาครับผม
ครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราในตอนพิเศษนะครับ พบกับผมเอิร์ธครับผม
บูมครับผม
ผมหยกครับไอ้สัตว์ให้กูแนะนำก่อนดิเอ้ย
<laughs> วันนี้จะมาคุยกันสบายๆ
ครับ วันนี้จะค่อนข้างเฮฮาหน่อยครับเสียงผมจะสดชื่นหน่อย เพราะอะไรเดี๋ยวก็รับฟังกันนะครับ
คือ ตอนนี้หยก request มาหยกอยากคุยเรื่องนี้หยกตั้งชื่อตอนนี้ว่าหวยข้าใครอย่าแตะ คือจะเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์การถูกหวยของหยกใช่ไหม
ใช่ครับ
มัน คือเราเนี่ยบูมหยกแล้วก็ผมเอิร์ธเนี่ย มีใครเคยถูกหวยบ้างครับสามคนนี้
ผมครับผม
ผมครับผม
อ้าว
อ้าวคุณบูมด้วย
ผมด้วยผมด้วย
เคยถูกกันหมดสองคนเลยแสดงว่ามีผมคนเดียวที่ไม่เคยถูกหวย
อ่า อ่าผมเคยถูกตอน3 ขวบแม่บอกมาว่าแม่แม่บอก
ฮะ
ฮะ
มาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่บอกมาว่าให้ผมหยิบหวยมาหนึ่งใบแล้วให้ย่าเก็บไว้
เดี๋ยว
อ่าย่าถูกไป2,000เอ้ยสมัยนั้นไม่แน่ใจแต่ก็ถูกอ่ะถูกสอง
อ่า อ๋อ
อื
เลขท้ายสองตัวนะตอน3
ม
ขวบนะ หลับตาหยิบหลับตาหยิบ
อืม โอเคครับเราก็จะมาเจาะลึกในแต่ละคนนะครับเรื่องประสบการณ์การ
ไหนบูมเล่าแล้ว
ซื้อหวยถูกหวยไอ้บูมลง
บูมเล่าแล้วบูมเล่าไป
อ่า
detail หน่อยดิ
เลย
บูมเริ่มจากบูมก่อน
อ่าในบูมก็มาแล้ว ตอนสามขวบด้วยความที่เป็นลูกรักของย่าครับผม
ครับ
จำได้ไหมตอนนั้นจำได้ไหมว่าเราเลือก
ย่าบอก ไม่ <laughs> เอาตรงๆนะ
<laughs>
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าถูกจริงหรือย่าโมเนี่ย
เอาเหรอ
จำได้ไหมครับว่าเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
จำไม่ได้เขาบอกเลยบอกเลยว่าจำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นคือ เด็กเนาะ
อ่ะ
ย่าแบบช่วงนั้นมันเหมือนแบบผมนอนดิ้นนอนละเมออย่างเงี้ยย่าก็เลยแบบเอ้า
อ๋อ
เออเดินไปแผงลอตเตอรี่พอดีตอนนั้นแถวแถวนั้นเรียกตลาดหุ้น ตลาดหุ้นน้อย อ่าไม่เคยได้ยินอีก <laughs> นั่นแหละครับผมก็เลย
หน้านี่ปะหน้าธนาคาร
เดี๋ยวเดี๋ยวตลาดหุ้นน้อยคืออะไรวะ
อะไรประมาณนั้น
ธนาคารกรุงเทพปะ
เออโอ้ยสนะโอ้โหสามขวบเอิร์ธสามขวบเอิร์ธครับ
ต รงหานาฬิกา เฮ้ย
สามขวบเอิร์ธเอ้ยจังหวัดน่านจังหวัดน่าน
มีคนต้องการเข้าร่วมสายนี้ สวัสดีครับคุณทศพรแก้วจินดาตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ
อ้าว
Kill Time Project ครับผม
ครับผม
ตอนนี้อัดอยู่เอิร์ธ
ดึกเกินถ้ากันดึกเกิน
กำลัง อัดคลิปอยู่ครับคุณต้น
รายการนี้มันถ่ายทำกันดึกเกิน
<laughs> คือเดี๋ยวต้อง catch up ให้ต้นหน่อยก็คือตอนนี้เรากำลังจัดรายการตอนพิเศษอยู่ชื่อตอนเนี่ยหยกเป็นคนตั้งชื่อตอนว่าหวยข้าใครอย่าแตะ
ครับ
ซึ่งหยกจะ
หวยค่าใครจะแต่
ใช่จะมาแชร์ประสบการณ์การถูกหวยของแต่ละคน
อ่า
ตอนนี้บูมกำลังแชร์ประสบการณ์ถูกหวยของบูมอยู่ต้นมีไหมมีประสบการณ์การถูกหวยไหม
ไม่มีครับ ประสบการณ์การซื้อก็ไม่ค่อยมีแบบซื้อแบบ
อ่า
นับครั้งได้อะน่าจะซื้อไปเคยซื้อไปแค่สองทีมั้งซื้อเล่นๆอะซื้อแบบเออแบบเออรู้ไม่ถูกหรอกกู
อ่ะ อ่ะ งั้น งั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่ต้นเดี๋ยวไปต่อที่บูมกันต่อตอนนั้นอายุ3 ขวบ อยู่
เอาเป็นว่า เรามีอีกผมอ่ะมีหลายหลายอีเวนต์แต่ว่า3 ขวบมาจบแล้ว
อ้าวจบแล้วจบแค่นั้นก็คือเลือกให้ย่า
จบจบ เลือกให้ย่าย่ารักเราแล้วก็เลือกให้ย่าเพราะช่วงนั้นเรานอนละเมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงนอนละเมอแต่ไม่ได้แบบละเมอเป็นตัวเลข
ไม่ได้ละเมอเป็นตัวเลขย่าคิดว่าเออมีอะไรมาเข้าฝันหรือเปล่าเป็นโชค
อ๋อ อ๋อแปลว่า
ดีหรือเปล่า อย่างเงี้ย
ปกติคุณไม่ได้นอนละเมอใช่ไหม
ไม่ไม่ปกติไม่ได้นอนละเมอโอ้ยโหยขอโทษนะครับไอแมว3
อ๋อ
ขวบผมจำไม่ได้หรอก
ไอ้หน้าแมว
<laughs> ผมจะ คุณ <laughs> ผมจำไม่ได้หรอกว่า3 ขวบผมนอนละเมอกี่ครั้งแหม
เอา
อ่ะ
เออเอาเป็นว่า
ก็แบบว่าเขาต้องเห็นความผิดปกติไงเขาถึงแบบเอ้ย
อ่าใช่ใช่
น้องบูมเออไปซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าปกติน่าจะไม่ไง
ใช่ ใช่ใช่จังหวะนั้นคงจะมีความผิดปกติ
มันดูไม่เห็นน่าจะเกี่ยวกันเลยนะนอนละเมอเลยให้ไปซื้อหวยอะไรเงี้ย
ครับ ก็ตอนเด็กอาจจะไม่เคยละเมอเลย เออก็ตามที่คุณหยกบอกแหละ
อ่าใช่
แล้วพอดีย่าเห็นว่านอนละเมอ
คุณน่าจะจำได้นะทำไมคุณจำไม่ได้เนี่ย
ไม่ทำไมไม่ให้ไปทำอย่างอื่นทำไมต้องให้ไปซื้อหวย
เออขอโทษนะครับ3 ขวบผมไม่รู้ครับผมโอ้ยเหี้ยจบจบจบไหม3
<laughs> โอเค โอเค
ขวบเนี่ย
โอเคถ้างั้นอ่ะอันนี้บูมคือผู้ที่ถูกหวย ต่อไปขอสลับมาที่ผมที่ไม่เคยถูกหวยเลยเพราะผมไม่เคยซื้อเลยอ่า
อ่า
อ้าวจบเลยจบเลย
คือในชีวิตผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถูกกับการชิงโชคหรือการอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ซื้อเลยแต่ว่ามีเรื่องที่จะเล่าเกี่ยวกับหวยอยู่ ก็คือเป็นเรื่องของรุ่นน้องที่ทำงานครับ คือรุ่นน้องที่ทำงานเนี่ยเขาก็เป็นวิศวกรเหมือนกันกับผมนี่แหละตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าในทุกๆวันที่1กับทุกๆวันที่16ของทุกเดือนเนี่ย เขาจะมีตาราง Excel ของเขาครับ มาเป็นสายวิทยาศาสตร์ใช่เราเรียนวิศวกรมาเราจบมาเราต้อง
Excel <laughs>
ใช้หลักการคำนวณให้เป็นประโยชน์คือเขาจะมีตารางสถิติของเขาว่างวดที่แล้วออกอะไรเขาจะจดสถิติไว้แล้วเขาจะนำมาคำนวณด้วยสูตรของเขาเองซึ่งผมไม่รู้นะเขาจะมีคำนวณออกมาจะได้ตัวเลขมาชุดหนึ่งเป็นตัวเลขสีเหลืองกับตัวเลขสีแดงอะไรประมาณนี้แหละผมไม่เข้าใจอะว่ามันคืออะไรประมาณว่าตัวเลขนี้มีโอกาสถูกมากตัวเลขถูกน้อยอะไรเงี้ยแล้วเขาจะจับมาไขว้กันเป็นชุดตัวเลข2เป็นตัวเลข2ตัวกลุ่มหนึ่งประมาณได้ประมาณหลัก10ตัวนี่แหละ
อืม อืม
พอได้มาแล้วเนี่ย
โอ้
เขาก็จะมาคัดดูจะมาตัดด้วยตัวเองตัดด้วยแบบวิจารณญาณตัวเองว่า เลขนี้นะมันไม่น่าออกเลขนี้หรอกเพราะว่าเลขเบิ้ลอะไรเงี้ยหรือไม่น่าออกเลขนี้หรอกเพราะว่าเลขเนี้ยงวดที่แล้วออกไปแล้ว ตัดออกไปท้ายเขาจะซื้อประมาณงวดละไม่เกิน 4-5 เลขนี่แหละแต่เป็นซื้อใต้ดินนะเขาก็จะซื้อเพราะว่า อ่ะนั่นแหละครับ หวยใต้ดินนั่นแหละครับแล้วทุกงวดเขาถูกทุกงวดเลย
เชี่ย
เดี๋ยวนะซื้อกี่บาทกี่ขา
คือ
เรียกว่าอะไรนะ
ตัวหนึ่งเนี่ยเขาตัวหนึ่งก็คือสอง เลขท้ายสองตัวซื้อ ซื้อเลขหนึ่งเนี่ย คือ 12 บาทซื้อ12
อ่า
บาทถูก1,000อะไรประมาณนี้นะผมจำ12หรือ20 บาทอะไรประมาณนี้แหละ จะถูกเขาจะได้ตังค์ประมาณ1,000ถ้าถูกหนึ่งตัว
น่าจะ 20 บาทละ50อะไรประมาณนี้มั้ง
เอออันนี้ผมไม่แน่ใจผมเล่นไม่เป็นบนล่างอะไรผมไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
แหละ
ครับ
แล้วคือถ้าเกิดเทียบกับตัวเลขที่เขาซื้อเนี่ยเขาจะได้กำไรอยู่ประมาณ500-600อะไรประมาณนี้แหละแต่เขาซื้อเอาสนุกเขาซื้อเอาว่ากูถูกหวยนะเว้ยเขาจะได้พูดคำนี้ในทุกเดือนกูถูกหวยเออ
อืม เออ คุณแน่
ซึ่งแม่งถูกบ่อยมากคือมันก็มีบางเดือนแหละที่เขาไม่ถูกแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะถูก
อ่า
น้องน้องผม
ก็ดูว่าเดือนหนึ่งเขาซื้อเท่าไหร่ถ้าน้อยกว่า500แปลว่าเขาก็กำไรนะ
ใช่
อืม
เออไม่ส่วนใหญ่ถ้าเขาซื้อแล้วเขาถูกนะ เขาจะได้กำไร เพราะเขาจะตัดความเสี่ยงออกไป
อ่า
เออ นั่นแหละ
ไม่หมายถึงว่าถ้าแบบไม่ถูกอ่ะต้องดูว่าเขาเสียเท่าไหร่ไง
อ๋อใช่ใช่แต่หมายถึงแบบถ้าไม่นับในงวดที่เขาไม่ถูกเลยอะนะถ้าเกิดนับในงวดที่แบบว่าเขาถูกอะเขาได้กำไรแน่นอน
อืม
ถ้าหักจำนวนเงินที่เขาซื้อออกไปเทียบกับจำนวนเงินที่เขาถูกในงวดนั้นๆอ่ะเขาได้กำไร เออ นั่นแหละก็จนทุกคนในที่ทำงานเนี่ยก็ อวยยศให้เขาเป็นอาจารย์ก็จะเรียกว่าอาจารย์
<laughs>
เป็นเซนเซเพราะเขาถูกหวยบ่อยมากอะไรประมาณนี้แหละเรื่องราวของผมก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
เออ ครับคุณต้นครับว่าไงครับ
ต่อไปเดี๋ยวขอสลับเพราะเมื่อกี้ผมไม่เคยถูกหวยเลยสลับไปที่หยก
อ๋อมาที่ผมเลยใช่ไหมเฮ้ยผมมันค่อนข้างจะยาวนะครับ ตอนแรกว่าจะให้คุณต้นก่อน
อ่ะงั้นต้นก่อนกันเลยก็ได้ครับ ต้นจบแล้วเราจะจบรายการเลย
ถ้า มาถึงต้นมันก็จบเลยเดี๋ยวมันก็สั้นมากนะ <chuckles>
<laughs>
มัน อุ้ยอุ้ยมันพูดคำหยาบไม่ได้มันไม่มี มันไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรให้เล่าเลยใช่ไหมครับเพราะผมไม่ถูกเลย
เราไม่มีโอเคครับคุณ
ใช่ เพราะว่า
เอาอย่างเงี้ย
ต้น
เพราะว่า
งั้นแต่ต้นเคยซื้อลอตเตอรี่
ดวงไม่มี ก็เคยซื้อมันก็ซื้อส่งไปอะแบบ
ถูกไหม เออ
อารมณ์
อ๋อ
ณตอนนี้ดีแบบว่าก็อยากลองดูว่าเอ้ยกูจะถูกไหมวะก็ซื้อสุ่มๆไป
เออนั่นแหละแล้วเล่าหน่อยว่าตอนนั้นอ่ะ เราแล้วทำไมถึงเลิกเรียกนั้นอ่ะทำไมถึงอยากซื้ออ่ะ
อ่าครับ
โอ้ทำไมถึงอยากซื้อเหรอไม่รู้อ่ะไม่มันอารมณ์อินดี้อะครับ
อยู่ดีเจอเดินแบบเดินเดิน
ไม่มีอะไรเลยนะครับ
เดินไปเจอแผงงี้เหรอ
เดินเดินไปอ่า
เอออยู่ดีแบบว่าเออแบบอยากจะช่วยซื้อก็ซื้ออะไรเงี้ยสักแผ่นหนึ่งสักใบหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราเลือกเลขยังไงเราเลือกจากเลขที่ชอบหรือเราแบบหลับตาจิ้มเลย
เออก็อาจจะเลือกเลขที่ใกล้ๆตัวอะไรเงี้ยเออไม่ได้มี
อ่า
หลักการอะไรเออแบบเอา
เช่นวันเกิดอายุอะไรแบบนี้
เออประมาณนั้นอ่ะเออประมาณนั้น
โอเค
อ๋อ
ไม่ได้แบบว่าต้องแบบไปดูก่อนว่าเฮ้ยทีนี้เขาให้เลขนี้นะเด่นสองตัวอะไรเงี้ยเออ
อ่าแม่น้ำหนึ่ง
อืม
อืมอ่ะโอเคต่อไปเรื่องผมต่อเรื่องหยกคงจะยาวเอาไปปิดท้ายแล้วกัน บูมอีกรอบ
อ้าวนี่คุณบูมยังไม่จบอีกเหรอครับคุณบูม นึกว่าจบไปแล้ว
อ่ะหลังจากถูกหวยตอน
3 ขวบ
ประมาณ 3 ขวบก็ไม่เคยถูกอีกเลยแต่ว่ามันมีความพีคตรงที่ว่าช่วง ผมอะออกมอไซค์บิ๊กไบค์คันหนึ่ง ในช่วงที่ค่อนข้างมีเงินเนาะ แล้วคราวนี้
<laughs>
<laughs> แล้วคราวนี้มอไซค์ เลขมันคือ8999เลขทะเบียนมอไซค์ ผมก็เอาแล้ว
อุ้ยเลขสวยมากเลยนะ
สวยสวย
โอ้ 8999 โอ้
8999 หืมตีเลยครับผม
โหถ้ามึง 9999นี่มึงอือหือ
แปด 839ผมซื้อเลย
เออใช่
อ๋อ
839
ถูก
งวดนั้น
เออว่ะ
งวดนั้นออก89งวดต่อไปผมบอกไอ้บ้าเอ้ยแม่งไม่ถูกด้วยแบบโดยส่วนตัวไม่ได้เรื่องหวยอะไรไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเนาะไม่ถูกไม่ซื้อแม่งแล้วไม่เคยถูกเลยคือผมก็ซื้อได้เล่นบ้างอย่างเงี้ยพอไม่ถูกปุ๊บก็เลยเออไม่ซื้อ งวดที่สองมันออกไอ้ อีก15 วันนะครับ มันออกมา
อ่า
อ่ะบอกแล้วบอก 839
อีก เก้าเก้าแปด ผมซื้อมันออกอีก 98
อืม
อ่าสลับกัน
แบบไอ้ สลับกันแบบเชี่ยเอาอีกแล้วเหรอวะได้เหรอวะ ผมก็เลยก็ยังไม่ซื้ออีกเพราะว่ามันไม่ถูกอยู่แล้วใครใครบ้าจะออกมาแบบเลขนี้มาสามงวด
เออ
เฉลยได้เลยงวดที่สามออก89
อ่า
เออ
มันจะมีงวดหนึ่งช่วงเนี้ย
89อีกแล้วเหรอ
98 89 98ประมาณเนี้ยสามงวดติด
เออ
โอ้
ผมไม่ซื้อ
โห
เออ
นั่นแหละ เป็นความเท่
คือ
เออ
ของผมนะ
คืองี้คือจะบอกก่อนผมเคยมีช่วงหนึ่งก็ลองไปหาสถิติดูตัวเลขที่ออกแบบสองตัวสามตัวบ่อยที่สุดเนี่ย คือเลข789นะ เลขสามตัวเนี้ยคือออกบ่อยมากแล้วมันแบบเลขที่บ้านผมพอดีสลับกันนี่แหละอาจจะไม่ได้เลข789พอดีนะ
อืม
ออกบ่อยมาก เลขชุดสามตัวนี้789สลับกันไป798 789 897อะไรเนี้ยสลับกันอยู่อย่างนี้แหละสามเลขนี้คือตามสถิติย้อนหลังไป50ปีออกบ่อยมากเพราะว่าผมจะ มีตัวชีตอยู่ผม มันจะมีตัวโปรแกรมหนึ่งที่คำนวณหวยเว้ย ลองไป search หาดูได้แต่ว่า มันค่อนข้างจะสุ่มนิดนึงอ่ะคือจะเป็นโปรแกรมตัวนี้จะสุ่มสูตรขึ้นมาสูตรหนึ่งแล้วเราจะใช้สูตรนั้นไปหาชุดตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยแหละมันค่อนข้างเป็นการ random หาสูตรอะไรสักอย่างมาเพื่อหาเลขอะไรเงี้ยแล้วเขาจะมีชุดข้อมูลย้อนหลัง50ปีว่าเลขงวดไหนออกอะไรบ้างเงี้ยแล้วเลข789เนี่ยชุดเลข3ตัวเนี้ยคือออกบ่อยที่สุดถ้าใครอยากจะลองเล่นก็ลองไปเล่น3ชุดตัวเลขนี้ดูเนาะ
อ่าเขาเรียกว่าเล่นวิ่งเออวิ่งแม่ง
อืม
วิ่งคืออะไร ไม่รู้เรื่อง
<laughs> วิ่งคืออะไรไม่รู้เรื่องจริงคือผมไม่รู้จริง
นะ ผมก็จำไม่ได้ครับผมไม่ค่อยเล่นอย่างเช่น
อ่าเรื่องของผมจบแล้วนะโอเค
รางวัลที่หนึ่งเนี่ย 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 เราก็วิ่ง ตัวท้ายอย่างเงี้ยว่ามันจะออกเลขอะไรหรือว่าสองตัวท้ายนี่แหละมันต้องมีเลขอะไรอย่างเงี้ย คือได้ 50-50
อะไร <laughs> โอเค
เออ
ไม่เป็นไร
คือแบบว่าสมมติ อ่า ถ้ามันเถอะถ้างั้นอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยเล่น
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องของหยกให้หยกเล่าเพราะหยกเป็นคนคิดหัวข้อนี้ขึ้นมาหยกมีอะไรอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง
เรื่องของผมเนี่ย
อืม
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นแป๊บหนึ่งว่าโปรดใช้วิจารณญาณ
อ่า
โปรดใช้จักรยานในการรับชมเนาะ
ครับ
อ่ะเล่าเราไปเลยเล่าไปเลยเล่าไปเลย
คืออย่างนี้ คือผมเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องพระเครื่องด้วย
เฮ้ยอย่ามาแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
แล้วคราวเนี้ยบางทีเราก็ไปอ่านพวก story
หลวงปู่เดินหนต้องมาแล้วอ๋อไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ คือเราก็ชอบไปอ่าน story พระเรื่องเอ้ยพระเครื่องนะตอนเรา เริ่มศึกษาพระเครื่องใหม่ๆเราก็จะมีแบบเอ้ยบางคนแขวนแล้วดีแล้ว
อ่า
ธุรกิจไปได้ดีค้าขายถูกหวยอะไรเงี้ยไงเออเราก็เลยเฮ้ยพระเครื่องแบบนี้โชคลาภอะไรเงี้ยเออก็จะหามาใช้บ้างเออคนเรามันก็อยากได้เงินนะเนาะ
อ่าฮะ อืม
ก็จะมีอยู่หลักๆนะที่ผมแขวนแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วมันถูกเว้ยเออก็อาจจะเป็นโอกาสบังเอิญหรืออะไรเราก็ไม่ทราบได้นะฮะ
อืม
ก็คือองค์แรกเนี่ย ก็ได้เป็นพระจาก
เฮ้ยชี้เป้าชี้เป้าอ่ะตั้งใจฟังนะครับทุกคน
คุณ คุณ เป็นพระจากคุณตามาคือพระไม่ได้ดังอะไรหรอกคนอาจจะไม่รู้จัก นะครับ อ่า ก็เอามาแขวนแต่เป็นพระจากบรรพบุรุษ แล้วก็ เออในใจลึกๆอ่ะมันก็คิดว่าเอ้ย ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรเงี้ยเออน่าจะช่วย เรื่องเงินถูกหวยอะไรงี้ให้เราได้บ้าง
อ่า
เราก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไงเออแล้วไม่ปรากฏว่าถูกเว้ย
อืม
เออ งวดนั้นอ่ะสองตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดเอออะไรประมาณนี้
จำได้ไหมว่าตอนที่เราใส่ไปเนี่ยเรามีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วหรือว่าเราไปแล้วแบบ
นะครับ อ๋อไม่มีครับไม่มี
เรา เหรอ อ๋อแสดงว่า
เออตอนนั้นไม่มี
หลวงพ่อท่านดลใจ
คือแบบว่ากะลองของอะไรอย่างนี้แหละเออ อะไรประมาณนั้นนะครับเออคือแต่นั้นพับประจำตระกูลเลยว่าได้อะไรเงี้ยคือตกทอดมาตั้งแต่คุณตาถึงแม่แล้วก็มาผมเป็นลูกคนโตอะไรเงี้ย เออก็เลยขอแม่มาแขวนดูช่วงหนึ่ง ครับก็โอเคก็ถือว่าเราก็คิดว่าเออก็โอเค
อืม
นะครับแต่จริงๆเราไม่ควรใช้เรื่องนี้มาตัดสินนะครับพระทุกชนิดมีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับเออแต่ว่าด้วยความ เราก็ ยังเด็กอะไรเงี้ยเราก็คิดไปอย่างนั้นครับแล้วก็มี ครั้งต่อมาหลังจากนั้นผมก็เออคือพอถูกแล้วก็ไม่ได้อะไร ก็ถือว่าองค์นี้ดีเยี่ยม แต่ว่า ต่อมาอีกผมก็เปลี่ยนพระแขวน พอเปลี่ยนพระแขวนนี่ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภเราก็จะไปเน้นทางนี้ไงทางหวย เราจะบอกรุ่นเลยก็ได้นะ
อ่าชี้เป้า
<laughs>
ชี้ทางรวย
เออแต่จริงๆพระ ของหลวงปู่เนี่ยคือดังอยู่แล้วคือหลวงปู่หมุนที่ตัดสีโลนะฮะ
อ๋อ
คือท่านดังอยู่แล้วฮะเรื่องเงินทองอะไรพวกเนี้ย เหรียญหมุนเงินหมุนทองเงี้ยผมก็เอามาแขวน
อืม
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วแม่งก็ถูกเว้ย
ทุกงวดเลย
ก็เลย งวดเดียวครับผมก็
อ้าว
งวดเดียวแหละคืองวดแรกคือเราจะแบบว่าพอเรามาแขวนเนี่ยพักแรกเนี่ย
อ้าว
มันต้องถูกก่อนตอนแรกไงคือ
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องหวยแล้วคือเหมือนลองวิชาแค่ตอนแรก
คือ สวมครั้งแรกเลยแล้วไปซื้อเลยถูกเลย ถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
ประมาณนั้น
โอ้โหสุดยอด
แต่คือแบบเราก็คือก็ลองแค่ครั้งแรกไงมึงจะไปขอทุกครั้งนี่กูว่าพระก็น่าจะเครียดอยู่นะ
อ้าวทำไมอ่ะ ก็คน
โอ้โห
โอ้
มันต้องกินต้องใช้อ่ะ
ก็แบบว่าแค่ขอลองบารมีครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็พอ
อ้าวลองของนี่นา
นั่นแหละจะลองทุกงวดเลยกูก็แบบ ท่านจะไหวเหรอ
อ๋อ
มันก็ไม่รู้ว่าบุญเราวาสนาเราถึงไหมด้วยอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ
อืมอืมอืม
อ่ะลองดูเพราะว่าหลวงปู่หมุนเรื่องหมุนเงินหมุนทองเนี่ยคือเหรียญท่านชื่อหมุนเงินหมุนทองอยู่แล้วไง มันก็เรื่องเงินทองอยู่แล้วก็เลยลองเรื่องนี้ดู
ครับ อ่า
ฮะจบแล้วเหรอ
ครับแต่ว่าที่ผมเจตนาเนี่ยวันนี้จะมาเล่าเนี่ย
อ๋อยัง
คือล่าสุดนี่แหละครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดไปอีกเหรอ
<laughs>
ที่มันไม่ได้ล่าสุดมันนานมาแล้ว
อ๋อ
หลังจากนั้นผม
อ้าว
เออ
ก็เปลี่ยนพระไป
แล้วไอ้ล่าสุดนี่คือเกี่ยวกับหลวงปู่หมุนอะไรมึงเนี่ย
ไม่เกี่ยวแล้ว
อ้าวไม่อยู่ไอ้เกิด
หลวงปู่เข็ม
ผมว่าเปลี่ยนพระบ่อย
มาตั้งนาน
แล้วมาเกริ่นทำไม
เออ
ก็เกริ่นก่อนไงเดี๋ยวมันสั้น
รอบ รอบล่าสุดนี้แขวนหลวงปู่เข็ม วัดโคขยเยก
ไม่ใช่ครับ <laughs>
อะยังไงยังไงงวดล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ยังยังไงเอานานนานเลยนานเลยคนนี้ <laughs> ว่าแล้วดีโชคดีที่พูดจบ
ใช่ คือล่าสุดนะ คือผมมาไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับ
ครับ
มีวัคซีนก็มาครับผม
ที่
เรื่องมันไม่นาน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่นานไม่นานคือฉีดวัคซีนเสร็จ
เมื่อไหร่มึงจะไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
แล้วเดี๋ยว <laughs> แป๊บนึงเกริ่นก่อน
<laughs>
คราวเนี้ยแถววัคซีนเนี่ยมันมี แถวที่ฉีดเนี่ยมันมีวัดอยู่ผมก็เลย เพราะว่าช่วง
อืม
ก็ยัง
นี้เขามีการล็อกดาวน์ห้างสรรพสินค้าไม่เปิดอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ
อ่า ครับ
พอไปฉีดวัคซีนแล้วเห็นมีวัดก็เลยเข้าไปกราบพระอะไรอย่างงี้บ้าง
อืม
คราวเนี้ยผมก็ไปไหว้พระแล้วก็ช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยพอใช้นะครับผมก็เลย แบบว่ามันมีที่เสี่ยงเซียมซี ผมก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีแล้วก็อธิษฐานว่า
อ่า
ช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยพอใช้เลย
อืม
ถ้าเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไรเนี่ยจะเอาเลขนั้นไปซื้อหวย
อ่า
คราวนี้ผมก็เสี่ยงไป ก็ได้เลข23มา23ครับ
ครับ
ไปดูใบ CMC ก็เขาก็ค่อนข้างดีนะ
ดีใช่อ่า
ก็เลยฉีกมาเก็บไว้แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งตรงหน้าที่ผม ไปไหว้พระเนี่ยจริงๆมันมี จักรยานแล้วก็มีแผงลอตเตอรี่อยู่บนจักรยานแต่ว่า จักรยานมีแผงแต่ว่าไม่มีคนขายเว้ยคือเหมือนเขามาจอดไว้แล้วก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็รอสักพักเว้ยแล้วก็ ไม่มีคนมาก็เลยขี้เกียจรอแล้วคือข้างหน้าเลยไปอีกหน่อยมันก็จะมีแผงขายลอตเตอรี่เต็มเลย4-5เจ้าเราก็เลยเดินเดินไปตรงนั้นแทน
ครับ อ่า
พอเดินไปตรงนั้นเราก็ดูเลข23มีไหม ก็มีเว้ยมันอาจจะไม่ใช่เลขดังอะไรนะ
อืม
อันนี้เราก็เลยไปเลือกแผงนึงบอกพี่เอา23ก็บอกแม่ค้าไป
อืม ครับ
คราวเนี้ยใจจริงอ่ะเราอ่ะอยากจะซื้อใบเดียว
ครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> แต่แม่ค้านะครับด้วยความเป็นแม่ค้านะครับผมไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยนะเพราะว่าผมถูกหวย
อ่า
เพราะเขานี่แหละ
<laughs> แล้วถ้าไม่ถูกแล้ว
แต่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่โทษเขา
อ่าโอเค
มันเป็นเคล็ดครับ
อ่าอ่าโอเคสิ
คือแม่ค้าเนี่ย แทนที่จะหยิบใบเดี่ยวนะครับเขาไปหยิบหวยชุด2ใบให้ผม
อืม
ตอนแรกผมก็แบบจะไม่เอาเพราะตั้งเจตนาเราไม่จะเอาใบเดียวไง
อืม
แต่ว่าผมเคยได้ยินเคล็ดว่าถ้าเขาหยิบให้เนี่ยเราต้องไม่ปฏิเสธ
เออ
เออเคสนี้แม่ค้ารวยมาหลายคนแล้ว
ใช่ คราวเนี้ย ใช่ใช่น่าจะจริงนะครับแม่ค้าน่าจะรวยมาหลายคนคราวเนี้ยก็เลยบอกเอ้า พี่ผมว่าจะเอาใบเดียวเขาแต่ว่าเขาเหมือนจะหยิบออกมาแล้วก็เลยบอกไม่เป็นไรพี่งั้นก็เอาให้ผมเลยก็ได้ เขาก็เลยหยิบชุด2ใบมาให้ผม ผมก็เลยเอาจ่ายตังไป ปกติ คราวนี้ก็ พอ วันที่1นะครับ คราวนี้หวยออก ทีมงานก็เก็งหวยกัน พอ2ตัวออกไม่ใช่แล้วไม่ใช่23ผมก็ช่างมันก็ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ ไม่ได้ถูกบ่อยอยู่แล้ว
อืม
หลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อเพราะว่าไม่ค่อยได้ถูก
อืม
แต่คราวเนี้ย พอหลัง4 โมงเย็นน่ะมันก็จะมีโพยออกมาใช่ไหมว่ามีเลขอะไรบ้างรางวัลที่1อะไร รางวัลเลขท้าย3ตัวอะไรเลขหน้า3ตัวอะไร
อืม
แล้วแม่ง เลขท้าย3ตัว คือ 123 เว้ย
เลขไลน์ โอเค
เลขท้าย3 ตัวคือ 123เว้ย
อ๋อ เอ้ย งวดที่แล้วเลยนี่
ใช่งวดล่าสุดนี้เลย
งวดที่นั่นแหละ งวดล่าสุดนี่แหละ
ไม่ไอก็ลูกพี่หยกเพิ่งไปฉีดซิโนฟาร์มเมื่อ week ที่แล้วเอง
ใช่ คือแบบเอ้าคือ23เราซื้อแค่23ไงเราก็ไม่ได้ดูเลขหลักร้อยอยู่แล้วไง
อืม
แต่แม่ง แม่งได้พอดี123แล้วชุด2ใบด้วยโอ้โหได้ 8,000 ซึ่งก็แบบว่าเอ้ยตอนนั้นเราไปกราบพระด้วยแล้วก็ขอเขาหรือเปล่าเขาก็ให้มาช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็เลย
อันนี้
วะ
ชี้เป้าหน่อยวัดไหนหลวงพ่ออะไร
เอาแล้ว
โอ้ ผมจำวัดไม่ได้ฮะ
เอ้า
เอา
ใจร้ายว่ะ
เอานี่เขารอฟังจังหวะนี้เลยนะเนี่ย
โอ้
คนผี
อ่าผมไป
สาให้มึง
เอาเป็นว่าผมไปฉีด
จำอะไรสักอย่าง
ที่ห้างโชว์ดีซีครับแต่ว่าวัดมันจะติดกับห้างเลย
อ๋อเออใช่มันมีวัดที่ติดกับโชว์ดีซี
ใช่ใช่ผมจำชื่อวัดไม่ได้เออ
ใช่ใช่จำได้อยู่ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้คุยกันไปก่อน
ครับ
อ่ะเล่าต่อมีอะไรจะเล่าต่อไหม
นั่นแหละครับผมก็แบบว่าเออแบบมันก็เป็นเรื่องอะไรที่แปลกดีนะฮะแบบว่า เหมือนเขาอาจจะช่วยเราบุญเราถึงหรืออะไรเงี้ยจังหวะมาพอดี นะครับ
แล้วหยกนำเงินที่ได้จากการ
อืม
ถูกหวยนี้ไปทำบุญต่อยอดอะไรหรือเปล่าครับ
อ่าก็เอาไปทำบุญอยู่ครับทำบุญแล้ว
ไม่ครับ
เท่าไหร่ครับผม
ทำอยู่แล้วแน่นอน ส่วนใหญ่ทำบุญก็จะ ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นผมเนี่ยผม
ปล่อยช้าง
เป็นคนอุดรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะไป
เอาไหม
อ่ะเจอแล้ว
โอนเข้าหลวงตาบัวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเจอ
แล้วก็ให้
อ่ะ
ไม่
แม่ให้ยายอะไรพวกเนี้ย
ผมนึกว่าเอาเงินไปช่วยเหลือผู้คน
ที่อยู่ใกล้กับโชว์ดีซีนะครับจะเป็น Route 66ครับผม
อ่าสุดยอด
เออไม่ใช่ <laughs> วัดวัด
รู้มันไม่อยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอครับ
วัดวัด
ได้สปอนเซอร์มาไหมครับเนี่ย
ชื่อวัดว่าวัดอุทัยธารามนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้ว ประสบปัญหาทางด้านการเงินลองไปดู แล้วลองไปเสี่ยงเซียมซีดู
เออ อ่าครับ
ไม่ปกติผมนึกว่าหยกจะเอาไปทำบุญช่วยเหลือผู้คนไงเพราะปกติผมเห็นหยกจะช่วยเหลือผู้คนทุกสัปดาห์
นั่นแหละ อ่า
ไม่ใช่
คุณยังไงครับผม
มา ก็ช่วยญาติ อ่าพ่อแม่อะไรเงี้ยเออโอนให้เป็นค่าขนมบ้างอะไรเงี้ย
นักศึกษาช่วยไหมนักศึกษาช่วยไหม
ฮะ
นักศึกษา
ถ้าเขาเดือดร้อนเราก็อาจจะอยากช่วยนะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่เป็นเคสเคสไปนะครับผม
อ๋อ
เออนักศึกษาพิกลพิการอะไรเงี้ยเออน่าสงสารใช่ไหมพูดถึงอย่างนี้ใช่ไหม
คือถ้าเป็นเหตุการณ์ปกตินี่หยกช่วยไปหมดแล้วนะ นักศึกษาเนี่ย แต่นี่ช่วงนี้ติดโควิดไงล่ะอาจจะช่วยยากหน่อย
อืม
อ๋อเออช่วงนี้หยกก็ต้องระมัดระวังตัวเองระดับหนึ่ง
อืม
โอเค
ครับก็ประมาณนี้
โอเค
ทุกคนแชร์ประสบการณ์ หวยข้าใครอย่าแตะไปครบถ้วนน้องมีใครอยากจะเสริมอะไรอีกไหม
เงียบครับ
โอเคถ้างั้นตอนนี้นะครับตอนพิเศษของเรา Kill the Time Project หวยข้าใครอย่าแตะประสบการณ์การถูกหวยแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกันนะครับตอนสั้นๆตอนพิเศษจะได้คลายเครียดพักเบรกกันบ้าง สำหรับตอนต่อไปจะเป็นอะไรนะครับพวกเรา Kill the Time Project เปิดไมค์ด้วยหยกเปิดไมค์ด้วยพวกเรา Kill the Time Project ครับ
เอ้าไอ้สัตว์อ่ะคุยกันเข้าเวลา
<laughs>
อ่า
อ้าว
ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้
ติดตามพวกเราใน EP ต่อไปทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage Kill the Time Project YouTube Channel Kill the Time Project Spotify Kill the Time Project ทุกช่องทางเสิร์ชคำว่า Kill the Time Project ทุกคนจะเจอก็ติดตามพวกเราไปด้วยนะครับ ฝากด้วยครับทุกคน สำหรับ EP นี้
ครับ
ครับ
ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่แอะแอะแอะ